ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบ้านพร้อมที่ดินอีกหนึ่งหลังนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับก็คือสภาพทางเข้ามายัง บ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยสิบตารางวาแปลงนี้เลยนะครับด้านหน้าธาราตรงนี้ นะฮะหน้ากว้างประมาณสิบหกเมตร นะครับมีบ้านพร้อมที่ดินเลยนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวธาราพาทุกท่านเข้าไปชม นะครับสภาพด้านในนะครับ ที่ถมแล้วนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะอยู่ในชุมชนนะครับแปลงนี้ อยู่ใกล้ตลาดนะครับตลาดบ้านหอย นะครับอยู่ใกล้อบตบ้านหอยนะครับตรงนี้
น้ำประปาบาดงบาดาลสบาย
มีบาดาลด้วยใช่ไหมครับคุณลุง
มีบาดาลด้วย
บาดาลนะครับ
จอตั้งแสนแปด
โอ้บาดาลที่จอแพงแท้
มันเอาท่อใหญ่อยู่ มันเรียกมันจะอาศัยรถน้ำ
แสนแปดเลยใช่ไหมแสนแปดหมื่น
แสนแปดหมื่น
อ๋อ บ่อบาดาลแล้วก็ประปา
ประปา ก็มีบาดาลนี่ใช้บาดาลนี่สายบาดาลนี่
อ๋อใช้สองระบบนะฮะมีประปาด้วยมีบาดาลด้วย
ส่วนมากบาดาลไม่ค่อยไอ้ ประปาไม่ค่อยได้ใช้หรอก
ครับผมเป็นบ้านพร้อม หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับตรงนี้ เนี่ยโฉนดโฉนดพร้อมโอนเลยนะฮะ โฉนดโฉนดพร้อมโอน พร้อมโอนนะครับคุณลุงบอก อยู่ใกล้ อบตบ้านหอยนะครับแปลงนี้ เนื้อที่หนึ่งร้อยสิบตารางวาครับ ห่างจากสี่แยกประจันตคามประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรครับตรงนี้ นะครับที่ถมนะฮะบริเวณพื้นที่บ้านตรงนี้ถมแล้ว นะฮะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่น นะ ราคานี้รวมโอนนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะ นี่มาช่วยคุณลุงขายนะครับ นี่คือระบบน้ำประปา นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อบาดาล นะครับตรงนี้ มะม่วงฮะมีต้นมะม่วงต้นมะพร้าวนะฮะท้ายแปลง นี่ต้นผักเม็ก นะครับข่าตะไคร้อะไรมีหมดนะฮะพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาตรงนี้ ปลูกผักสวนครัวไว้ ทำอาหารภายในครัวเรือนได้เลยนะฮะตรงนี้ แปลงเล็ก โอ้ผักบุ้งนะฮะเยอะเลย นะข่าตะไคร้ใบมะกรูด พร้อมเลยนะลุงเนาะ
เออ มีทุกอย่าง
นี่ใบเตย ใบเตยนี่ก็เป็นสมุนไพรนะฮะ เวลาเรา อ่า ชงน้ำชาเนี่ยฮะช่วงเช้าเนี่ยฮะเอาไปใส่
บาดาลนี่สูบทั้งวันก็ไม่แห้งอยู่
น้ำอ๋อปลาปลา
บาดาล
อ๋อบาดาลบาดาลคุณลุงบอกบาดาลนี่สูบทั้งวันไม่แห้งนะครับตรงนี้นี่
ผมเอาไปรดน้ำสวนแตงสวนถั่วอยู่ยังทั้งวันไม่แห้ง
น้ำไม่ท่วมนะลุงเนาะ
ท่วมแล้ว
ถ้าท่วมตรงนี้แล้วก็
โอ้ยหมด
หมด <laughs> คุณลุงนะอันนี้เป็นชมพู่เนาะ
คุณผู้
นี่มะพร้าวพันธุ์อะไรครับคุณลุง
มันเห็นจะของบอกว่า เป็นมะพร้าวแกงแต่ดูแล้วมันไม่ใช่มะพร้าวแกงเลยนี่เนี่ย
มะพร้าวน้ำหอมแหละผมว่าต้นต้นเล็กขนาดนี้
น้ำหอมไอ้ต้นนู้นน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
ต้นเล็กน้ำหอม
เนี่ยครับแปลงเล็กกระทัดรัดนะฮะ พักอาศัยมีสวนท้ายแปลง ให้พัฒนาเพิ่มเติมได้นะครับ ทำบริเวณเลี้ยงไก่ก็ได้นะฮะตรงนี้
โอ้ยสบายไก่
ไก่ชน หนึ่งร้อยสิบตารางวา ราคาห้าแสนแปดนะฮะราคานี้รวมโอนเลย นะครับบ่อบาดาล ผักบุ้งนี่คุณลุงเก็บไหมนี่
เก็บกินเหมือนกันเหรอ
เก็บกินเนาะ
ทีแรกผมปลูก
อ๋อปลูกไว้
เออปลูกไว้กินในสวน เราไม่ต้องออกไปหากินนอกบ้าน
บาดาลกี่นิ้วลุง
หกนิ้ว
หกหกนิ้วพร้อมเสมอเลย
ทุกอย่างเลยเสียบรถน้ำจากนี่เลย
ให้ไปเลย เนี่ยครับมะพร้าวโอ้ มะพร้าวน้ำหอมมีเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ เนี่ยแปลงเล็กครับ รูปทรงนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับตามโฉนด แล้วคุณลุงแนวเขตมันเสาไหนเสานู่นหรือเสานี่
เสานอกเลย
อ๋อเสานอก แล้วตรงนี้ทำไว้ทำอะไรครับ
ทีนี้มันทำเสาเล้าไก่ไง
อ๋อทำเสาเล้าไก่ โอ้ เสา
แล้วเจ้าของมันเลี้ยงไก่
นะฮะเมื่อก่อนเจ้าของเลี้ยงไก่นะฮะเสาเขตนะฮะเขตนอกนะครับ ตรงหลักไม้ไผ่ ตรงนี้ นะครับแปลงเล็ก นะครับมุงบ้านนั้นมุงกระเบื้องนะครับมุงกระเบื้อง สามารถต่อเติมได้ฮะท่านจะทำหลังใหญ่จนมาถึงบริเวณที่ธารายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
ต่อเติมอะไรต่อ
นะ ต่อเติมได้ อันนี้ต้นมะกรูดนะเนี่ยเพิ่งปลูก
ปลูก ปลูก
นะครับ
เมื่อวานเจ้าของมาว่าจะเอายามาฉีด
ครับ
บุ้งกิน
อยากต้มยำนะครับข่าตะไคร้มีหมดเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> หาผักที่กินได้ครับมามาปลูกเสริมได้นะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ อยากทานอะไรนะครับ เวลาเราทำน้ำพริกพวกนี้นะครับเป็นพวกตำลึงเป็น อ่าพี่ลังกาสาเป็นมะเดื่อชุมพรที่มันทานได้นะครับ มาปลูกได้เลย นะครับ ตรงนี้ นี่ขมิ้นครับ นี่พริก เราไม่ต้องไปซื้อนะครับห้าบาทสิบบาท แวะมาท้ายแปลงนะฮะ เก็บไปใช้นะฮะ เผลอๆเรา เผื่อเหลือเผื่อขาดเพื่อนบ้านด้วยนะฮะอย่างเช่นขาตรงนี้ฮะกอใหญ่ เพื่อนบ้านอยากอยากต้มตะไคร้นะไม่เอออยากต้ม <laughs> อยากต้มยำนะครับ ต้มยำตะไคร้ก็ได้นะฮะ เขาเรียกอะไรนะต้มต้มต้มข่าตะไคร้ครับ สดร้อนๆนะ นี่ นะครับธาราพามาชมแปลงเล็กไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เผื่อ ลูกค้าสนใจบ้านพร้อมที่ดินโซนอำเภอประจันตคามครับแปลงนี้หนึ่งร้อยสิบตารางวา นะ
ข้างในบ้านปูกระเบื้องสบาย
เนี่ย น้ำ น้ำประปาใช่ไหมลุง อ่ามันมันไหลประมาณนี้ครับประปา นี่นี่นี่ไม่ต้องห่วงแล้วเรามีบาดาลขนาดใหญ่
โอ้ย
นะ
ใช่จะน้ำบาดาลนี่นี่
อ๋อคุณคุณป้าใช้แต่น้ำบาดาลด้านในปูกระเบื้องนะครับธาราไม่ไม่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวให้ทุกท่านถ้าสนใจค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับโครงสร้างเหล็กนะหลังคาท้ายเนี่ยเราต่อเติมด้วย อ่าเป็นไม้ไม้ยูคานะไม้ยูคานะไม่ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะท้ายตรงเนี้ยเรามาสามารถมาต่อเติมได้ครับ ตรงนี้มีโรงจอดจอดรถนะครับ ด้านหน้าเดินทางเข้าออกสะดวก เดินทางจากกรุงเทพมหานครมานะครับแปลงเล็กตรงนี้ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ครับวันนี้นะครับธาราพาทุกท่านเข้าชมแปลงเล็กไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่แปลงหน้านะครับวันนี้โชคดีมีชัยกันทุกท่านครับ ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับโชคดีมีชัยครับ ธาราสหมจีนกับขอบพระคุณครับ